ผมจะปิดท้ายน้องไบร์ท ปิดท้ายเลย การบรรณาธิการเมื่อวานนี้คุณเบญจาอภิปรายมีไหมมีเสียงไหม เปิดให้ฟังกันสักนิดหนึ่ง เพราะเจ้าตัวไล่เรียงว่าแหล่งขุมทรัพย์ลึกลับของกองทัพ ในยติที่ต้องการให้โอนกลับมาให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาทำ ลักษณะก็คือไม่ควรจะเป็นบทบาทหน้าที่ของกองทัพแล้วกลายเป็นแหล่งขุมทรัพย์ลึกลับที่ทำความมั่งคั่งให้กับนายพล ไล่เรียงตั้งแต่ที่ดินราชพัสดุ เจ็ดจุดห้า ล้านไร่ เอามาทำเป็นปั๊มน้ำมันหนึ่งร้อยห้าสิบแห่งสนามกอล์ฟเจ็ดสิบสี่แห่ง แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดสโมสรโรงแรมสนามมวยสนามม้าสถานีโทรทัศน์บ้านพักตากอากาศ
ใช้ที่ดินกองทัพไปจัดสรรให้กำลังพลซื้อบ้าน แล้วใครจะร่วมโครงการกู้เงินซื้อบ้านก็คือต้องมีผู้บังคับบัญชาเซ็นให้ ซึ่งคนที่ได้ประโยชน์จากการเอาที่ดินรัฐไปให้กำลังพลก็คือผู้บังคับบัญชานั่นแหละที่สูบเลือดสูบเนื้อจากชั้นผู้น้อย
คุณเบญจาแสงจันทร์อภิปรายระบุว่าบอร์ดรัฐวิสาหกิจห้าสิบหกแห่งกลายเป็นขุมทรัพย์ที่ทหารเข้ามา ทั้งที่ไม่มีความชำเนียวชำนิชำนาญ
ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดรถไฟการท่องเที่ยวปตท.ธนาคารต่างๆบางคนก็เป็นบอร์ดตั้งหลายแห่งงานสบายได้เงินหลายตำแหน่งเป็นเส้นทางเศรษฐีนายพลไม่เคยตรวจสอบได้
ข้อที่สามคุณเบญจาอภิปรายว่างบประมาณกลาโหมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยไม่มีหน่วยไหนตรวจสอบและเป็นต้นเหตุทุจริต ข้อที่สี่เคยวิทยุกับโทรทัศน์กองทัพ สองร้อยห้าขึ้น
มากที่สุดในประเทศค่ะ
แล้วก็อภิปรายว่าเป็นเสือนอนกินปล่อยเช่าขึ้นได้เงินมหาศาล
แต่ไม่เคยเปิดเผยเงินค่าเช่าคลื่นรวมไปถึงค่าเช่าโครงข่ายทีวีดิจิตอลที่ทรบห้าได้เช่าโครงข่าย หนึ่งพัน
ได้ค่าเช่า
ได้ค่าเช่าได้ค่าเช่าโครงข่าย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทต่อปี
อันนี้หมายถึงทำให้เขาเข้ามาใช้อ่ะ
ค่ะ
และข้อที่ห้า
เป็นขุมทรัพย์ธุรกิจพลังงานค่ะน้ำมันไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มที่กองทัพมีกิจการเป็นของตัวเอง
อืม อืม
ตนจึงเห็นว่าควรจะต้องถ่ายโอนกิจการต่างๆให้มาอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของรัฐบาลค่ะ
อ้าวและเมื่อวานนี้ที่ประชุม อภิปรายดุเดือดเข้มข้น
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอย่างที่เราโปรยไปเนี่ยฟังดูบางช่วงบางตอนไหม
ธุรกิจกองทัพไม่ใช่หน้าที่ของทหาร และไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของประเทศแต่อย่างใด แต่เป็นกลไกที่ทำให้กองทัพเข้าไปพัวพันกับการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศในลักษณะรัฐซ้อนรัฐ และเป็นแหล่งรายได้นอกระบบของนายพลและเครือข่ายอุปถัมภ์ที่อยู่หลังม่านการเมือง กลายเป็นวัฒนธรรมสกปรกที่ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น ขาดความโปร่งใส แม้แต่องค์กรอิสระอย่างสตงหรือปปช ก็น้ำท่วมปาก กองทัพและกระทรวงกลาโหมไม่เคยให้ความร่วมมือกับผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมาธิการการทหารที่ผมเป็นประธานอยู่หลายครั้งครับที่กรรมาธิการขอข้อมูลไปก็ไม่ให้ดื้อตาใสแม้แต่รัฐมนตรีที่ชื่อสุทินคลังแสงผมอ่านชื่อพร้อมนามสกุลก็มีเจตนาไม่ให้ความร่วมมือ ซึ่งหนังสือทั้งสามฉบับนี้ไม่ต้องห่วงท่านประธาน นายสุทินคลังแสงเจอผมอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่นอน ยังมีเรื่องงามไส้อีกเยอะมีเงินนอกงบประมาณของกองทัพที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท ถูกเอาไปใช้อย่างลึกลับดำมืด ไม่มีความโปร่งใส ที่สำคัญคือถูกยกเว้นจากการรายงานและการตรวจสอบอย่างที่ควรจะเป็น ตามพรบวินัยการเงินการคลังแตกต่างจากกระทรวงทบวงกรมอื่นๆโอ้โหได้อภิสิทธิ์อีกนะฮะ และเรื่องนี้ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และยังเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ เคยทราบหรือเคยใส่ใจหรือเปล่าหรือพอทราบแล้วก็อุทานว่าโอ้ยผมรับไม่ได้หรอกครับ ประชาชนเขารับไม่ได้มาตั้งนานแล้วครับท่านนายก หลายวันก่อนก็มีนักข่าวถามครับว่าจะไปทำงานร่วมกันกับคุณสุทินคลังแสงหรือเปล่า ผมก็ตอบนักข่าวว่าไอ้ร่วมเนี่ยคงร่วมไม่ได้แต่ถ้าไปแทนเนี่ยแน่นอน ผมก็บอกไว้ตรงนี้ครับว่าผมสนับสนุนให้จัดการเงินนอกงบประมาณอย่างโปร่งใส ไม่ปล่อยให้เสนาพาณิชย์กลายเป็นตัวบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศ กองทัพครับจะกล้าพูดคำว่ารักชาติยิ่งชีพได้อย่างเต็มปากได้อย่างไร ตราบใดที่ท่านยังรักธุรกิจที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำคอยส่งเงินนอกระบบเลี้ยงนายพลอดีตนายพลอย่างที่ตรวจสอบไม่ได้อย่างที่เป็นอยู่
นี่ฮะ ก็มีความดุเดือดและบทสรุปเมื่อวาน อันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะ
ค่ะ
ที่ประชุมมีมติให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญนะครับ
พิจารณาศึกษาแนวทางการถ่ายโอนทุจริตกองทัพไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่นนะคะ
ธุรกิจธุรกิจไม่ทุจริต
อ่ะ ใบพูดว่าทุจริตเหรอ
ถ่ายโอนธุรกิจ
ธุรกิจขออภัยใบใบพูดว่าทุจริตเหรอคะ
เออเออ อ่าใช่ใช่ใช่
ถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพค่ะไปอยู่ในความดูแลของหน่วยงานอื่นหรือย้ายไปอยู่หน่วยงานอื่นตั้งกรรมาธิการเนี่ยยี่สิบห้าคน
เออ อ้าว แล้วก็มีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมาเป็นกรรมาธิการในนามพรรคก้าวไกลด้วยนะ
ใช่ค่ะในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลมีชื่อคุณธนาธรอยู่ด้วยนะคะ
อ้าวนี่ก็ถือเป็นประเด็นร้อนแรงท่านผู้ชม อันเนื่องมาจากกรณีงบกองทัพนี่แหละ กลายเป็นคุณวิโรจน์ใช้คำว่าเสนาพาณิชย์ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ